และทุกคน มูมันดียังไงรู้ไหม มูอะค่ะหนึ่ง ง่ายๆสบายๆอะค่ะเหมือนเวลาเราทำบุญอะไรนะคะเราก็ส่งบุญนะคะจะบอกว่ามูกันเถอะค่ะนะคะเรามารวมพลังมูกันทุกคนครูอ่ะไม่ได้พาทุกคนมูแล้วเสียตังค์บางคนนะ ไม่มีเงินบูชาแม่นางกวักครูสอนแล้วนะ ว่าเวลาเราไปเห็นแม่นางกวักใครก็ตามให้เราแคปรูปเสร็จแล้วให้เราอะค่ะเอารูปขององค์แม่นางกวักเนี่ยปริ้นออกมาครูสายมูจริงๆแล้วอะมูไม่เป็นแต่ตอนนี้กล้าบอกเลยนะว่ามูตัวแม่ มูตัวแม่นะคะเพราะเรายิ่งมูอะเราจับสเต็ปการมูเราได้แล้วไงทุกคน ทุกคนเห็นแล้วเนาะว่าเงินครูงอกได้ คือเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะอะพูดไปแล้วคนไม่เชื่อก็เบ๊ปากมันเป็นบาปเปล่าๆทุกคนแต่ ก็เลยไม่ค่อยจะพูดน่ะเรามนุษย์เราทุกคนนะคะเรามีเงินของเราอะค่ะหรือทรัพย์ของเราอะค่ะ ในอดีตในทุกภพชาติแต่นะคะเราทุกคนเบิกเงินกันเป็นบ้างไม่เป็นบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างบางคนก็เชื่อสูตรบางคนก็ไม่เชื่อบางคนก็อยากจะเชื่อแต่มันไม่ได้สักทีก็เลยไม่เชื่อเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนครูอ่ะจะบอกสเต็ปวิธีการมูให้คุณนะคะบางคนมูไม่เป็นทุกคนมันผิดไหมมันไม่ผิดแต่มันช้า อ่ะฟังครูนะ คนไม่มูไม่ผิดไม่ผิดเลยนะคะคุณไม่มูแล้วคุณมีความสุขคุณจะผิดอะไรคุณไม่ผิด บางคนบอกว่าครูหนูไปดูนะ อ่ะแบรนด์นั้นแบรนด์นี้หนูไปดูคนนั้นคนนี้น่ะที่เขารวยๆอ่ะเขาไม่เห็นมูเลยแน่ใจเหรออะไรบอกคุณว่าเขาไม่มูเขาไม่บอกคุณเขาไม่ใช่ครู ครูนี่มีอะไรบอกหมดเปลือก เขาไม่นั่งบอกคุณหรอกเสียเวลาทุกคนเขามาปุ๊บเขาก็มาไลฟ์เรื่องสินค้ามาบอกว่าสินค้าดียังไงอ่ามาบอกโปรโมชั่นมาบอกว่าถ้าซื้อตอนนี้คุณจะได้อะไรนู่นนี่นั่นไม่ดีกว่าหรอถูกต้องไหมแต่สำหรับครูอะค่ะครูบอกหมดเลยอะไรที่ครูรู้อะไรที่ครูว่าดีอะไรที่ครูทำแล้วมันใช่ครูบอกหมดเลยทุกคนเออขออนุญาตถอดแว่นนะคะแว่นมันลื่นจมูกคือแบบว่าไม่ได้ทำจมูกโด่งมานะทำไมต้องมูไม่มูได้ไหมไม่มูได้ทุกคนไม่ได้ผิดเลยแต่ครูอะถามย้อนไปนิดเดียวนะคะหนึ่งถ้ามูไม่เสียตังค์ มูแล้วมีความสุข มูแล้วชีวิตมันดีขึ้น ทำไมเราถึงไม่มู มูแปลว่าอะไรมูแปลว่าความเชื่อค่ะมูแปลว่าเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นค่ะเชื่อในสิ่งที่ ไม่รู้อะจริงไม่จริงไม่รู้ก็เชื่อไปแล้วแบบนี้เรียกว่ามูค่ะนะคะถ้าไม่มูคือวิทยาศาสตร์ทุกคนทุกวันนี้บางครั้งวิทยาศาสตร์กำลังทดลองนะว่ามูมีอยู่จริงไหมใครดูครู จะรู้ว่าครูทุกสายเลยนะ เพราะครูรู้รู้ว่ามนุษย์มันทำได้มากกว่าสิ่งที่เราเป็นมันเป็นได้มากกว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ณขณะนี้ คุณดูนะ จากคนมูไม่เป็น แต่พอมูแล้วเก็บหลักฐาน มูแล้วเก็บหลักฐานทุกคน พอเราเก็บหลักฐานมันเกิดความเชื่อ พอมันเกิดความเชื่อมันมากขึ้นถ้าหลายคนนะคะเราอะ ไม่ใช่มูเพื่อใคร เรามูเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของเราเองค่ะทุกคน แล้วการมูนะหนึ่งไม่บาป สองได้บุญ ทำไมครูถึงบอกว่ามูแล้วได้บุญ เพราะมูมันทำให้เรามีความสุขค่ะ พอเรามูแล้วเราได้พอเรามูแล้วมันมีหลักฐานเรามีความสุขพอเรามีความสุขมันสร้างบุญให้ตัวเอง นี่แหละค่ะ ทุกคน ครูอยากให้ทุกคนนะคะ มูให้เป็นก็คือมูแบบไม่ทุกข์ มูแบบหาหลักฐาน